Oppo A15 นะครับ มาซ่อมอาการเครื่องโดนน้ำมานะครับ แล้วก็ ในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าจอเสียนะครับเพราะจอขึ้นเป็นเส้นๆลายๆนะครับ แต่เมื่อมาลองจอแล้วนะครับ จอ ไม่สว่างนะครับ แล้วก็มีอาการกระพริบด้วยนะครับ เร่งแสงเบาแสงไม่ได้นะครับ มีอาการกระพริบด้วย ตอนนี้ในคลิปเนี่ยเหมือนมันสว่างนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือไม่ค่อยสว่างนะครับ แล้วเบาแสงก็ไม่หายไปนะครับ เห็นไหมฮะ เร่งแสงก็ความสว่างอยู่เท่าเดิมนะครับ โอเคครับ จัดการให้ครับผม ตัวนี้ IC ไฟจออยู่บริเวณตรงนี้นะครับแถวๆนี้นะครับ ปิดเทปกันความร้อน เปิดซิงค์ออกมานะครับ แงะบริเวณนี้นะครับ จะเป็นที่โล่งๆอยู่นะครับ ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เปลี่ยน คอยบริเวณนี้นะครับ โอเคครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาเครื่องมาทดสอบนะครับ โอเคนะครับ เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ จอติดนะครับ โอเคนะครับ ลองเบาแสงดูนะครับ โอเคครับตอนนี้เบาแสงได้แล้วนะครับ เห็นนะครับ แล้วก็ลองเร่งแสงดูนะครับ ก็ ตกน้ำไม่ใช่ว่าจอเสียเสมอไปนะครับ บางทีเครื่องมันเสียด้วยนะครับ ตอนนี้จอสว่างแจ๋วแหววแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ สนใจซ่อมเครื่องตกน้ำแวะมาที่ร้านได้นะครับ สวัสดีครับผม